คุณเคยได้ยินเรื่องนางเงือกไหม เรื่องเล่าจากกะลาสีเรือที่หลงไหลในเสียงเพลงจากท้องทะเล บางคนบอกว่าพวกเธอสวยงามราวกับนางฟ้า บางคนก็บอกว่าพวกเธอคือปีศาจที่ล่อลวงผู้คนให้จมดิ่งสู่ความตาย แต่สำหรับลุงชิดกะลาสีเรือผู้ช่ำชองแห่งอ่าวไทย เรื่องเล่าเหล่านั้นเป็นเพียงนิทานก่อนนอน ที่เอาไว้เล่าให้หลานฟังเท่านั้น จนกระทั่งคืนนั้น คืนที่พายุโหมกระหน่ำ และโชคชะตาก็พาเขาไปเจอกับความจริงที่เหนือจินตนาการ พายุกระหน่ำไม่หยุดหย่อน ลุงชิดเกาะพวงมาลัยแน่น สายตาจับจ้องไปที่คลื่นยักษ์ที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน มันเป็นพายุที่หนักหน่วงที่สุดในรอบหลายปีที่เขาเคยเจอมา จู่ๆเครื่องยนต์ก็ดับลง ความมืดและความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงลมและเสียงคลื่นที่ดังกึกก้องรอบตัวเขา จังหวะนั้นเอง เสียงประหลาดก็ดังขึ้นจากก้นบึ้งของทะเล มันไม่ใช่เสียงปลา ไม่ใช่เสียงวาฬ แต่มันคือเสียงที่คล้ายกับเสียงเพลง ที่ชวนให้หลงไหล ความประหลาดใจทำให้ลุงชิดออกไปยืนที่ท้ายเรือ เสียงเพลงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเรียกเขา ใต้ผืนน้ำที่มืดมิดมีแสงสว่างเรืองรองสีเขียวมรกตที่เคลื่อนไหวไปมา มันดูเหมือนการเต้นระบำที่งดงาม แต่ในความงามนั้นมันกลับซ่อนความอันตรายไว้ ลุงชิดคว้าทัพพีขนาดใหญ่มาเคาะเรือ เพื่อทำลายความเงียบ เพื่อไล่สิ่งที่กำลังร่ายรำอยู่ใต้ผืนน้ำนั้นออกไป แสงสีเขียวมรกตนั้นเคลื่อนไหวเร็วขึ้น เสียงเพลงก็ดังขึ้นและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ลุงชิดรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังดึงเขาจมดิ่งลงไป จู่ๆสิ่งนั้นก็พุ่งขึ้นมาจากน้ำ มันคือร่างของสัตว์ประหลาดที่มีครึ่งตัวบนเป็นมนุษย์ มีใบหน้าที่งดงามราวกับหญิงสาว แต่ดวงตาของมัน ดวงตาที่เรืองแสงสีเขียวราวกับเปลวไฟ และหางปลาสีเงินที่งดงาม มันคือนางเงือกที่น่ากลัว ด้วยสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด ลุงชิดไม่รอช้า เขากระชากตาข่ายขนาดใหญ่ที่วางอยู่ข้างตัว แล้วเหวี่ยงมันออกไปสุดแรง ตาข่ายคลุมร่างของนางเงือกเอาไว้ มันดิ้นรนอย่างรุนแรง เสียงกรีดร้องของมันไม่ใช่เสียงเพลงที่ไพเราะอีกต่อไป มันคือเสียงกรีดร้องที่สยดสยองที่สะท้อนก้องไปทั่วท้องทะเล การต่อสู้ดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด นางเงือกพยายามขากตาข่ายให้ขาด เล็บแหลมคมของมันขีดข่วนไปตามพื้นเรือ จนเกิดเสียงดังแสบแก้วหู มันคำรามใส่ลุงชิดราวกับจะบอกว่าแกคิดจะทำอะไรกับข้า ลุงชิด พยายามดึงตาข่ายให้แน่นขึ้น แต่แรงของมันมันมหาศาลเกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะรับไหว เขาต้องตัดสินใจจะปล่อยมันไป หรือจะเผชิญหน้ากับมัน ทันใดนั้น ความดิ้นรนก็ค่อยๆลดลง ลุงชิดสังเกตเห็นบางอย่าง มันไม่ใช่ความโกรธอีกต่อไป แต่เป็นความเจ็บปวดและความเศร้า ในดวงตาของมัน ดวงตาที่เคยเรืองแสงด้วยความโกรธ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยหยาดน้ำตา มันร้องไห้ เสียงของมันเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นที่น่าเวทนา ลุงชิด มองไปที่ใบหน้าของมันอีกครั้ง เขารู้สึกถึงความเข้าใจในความเจ็บปวดนั้น ลุงชิดค่อยๆยื่นมือไปสัมผัสใบหน้าของนางเงือก เขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมาจากตัวมัน มันไม่เหมือนสัตว์ประหลาดที่เขาคิดไว้ มันคือสิ่งมีชีวิตที่กำลังเจ็บปวด นางเงือกหลับตาลง เหมือนกำลังยอมรับชะตากรรมของตัวเอง ลุงชิดนึกถึงเรื่องเล่าจากคนแก่ที่บอกว่านางเงือกจะปรากฏตัวเพื่อเตือนภัย แต่นางเงือกตัวนี้กำลังบอกอะไรกับเขา ลุงชิดตัดสินใจ เขาใช้มีดเล่มเล็กๆ ที่เหน็บอยู่ที่เอว ตัดตาข่ายให้ขาด เขาปล่อยมันไปไม่ว่ามันจะเป็นอะไร จะเป็นปีศาจหรือสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสาร เขาเลือกที่จะปล่อยมันไป นางเงือกค่อยๆ จมดิ่งลงไปในน้ำ แสงสีเขียวมรกตจางหายไป เหลือไว้เพียงความเงียบสงบของท้องทะเล ลุงชิดมองดูมันจนกระทั่งมันหายไปจากสายตา เขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลย เพราะเขารู้ดีว่าโลกนี้มีเรื่องราวที่ยังไม่ได้ถูกไขกระจ่างอีกมากมาย เรื่องราวของลุงชิดเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ เรื่องเล่าที่เล่าขานกันมา เรื่องราวที่บอกเราว่าใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ ยังคงมีปริศนาและความลี้ลับอีกมากมายรอให้เราไปค้นพบ บางทีการยอมรับในโชคชะตาอาจจะทำให้เราได้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ สำหรับวันนี้เรื่องราวของเราอาจจะจบลง แต่การค้นหาความจริงยังไม่จบลง ถ้าคุณชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เรื่องราวแปลก ๆ ที่น่าสนใจต่อไป แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ